โอ้โหท่านผู้ชมครับเต้นกันยกใหญ่แล้วครับ เต้นกันยกใหญ่นะเรือลำนี้ครับ ชาวอินเดียนะครับผมโอ้โหท่านผู้ชมครับ ชาวอินเดียนะครับชาวผิวดำครับ อินเดียก็มาเที่ยวไทยครับดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้โหครับเรือลำนี้ไว้ออกคิดนะครับ อันนี้เป็นเรือไวออกคิดนะครับพี่ๆครับก็เห็นนักท่องเที่ยวนะครับผมเต้นสนุกสนานบนดาดฟ้าเรือนะครับผม โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับประเทศไทย ล่องเรือสำราญนะครับมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับวันนี้มาวินมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับผมล่องเรือสำราญนะฮะ คือนะครับขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะฮะก็นักท่องเที่ยวก็จะ เรือสำราญนะฮะก็จะเทียบท่านะครับผม ท่าเรือไอคอนสยามนะครับผม อันนี้มิลเลเนียมซูทนะครับ
Yes, everybody, ladies and gentlemen, out here at Icon Siam. And of course, we would like to say thank you so much, all of you guys. Hope to see you again on Europe and Please check, check all your belongings, your bags, your phones, so you won't forget anything. Thank you so much.
โอ้โหท่านผู้ชมครับคึกคักสุดๆนะครับ Millennium Cruise นะครับผม ว้าวท่านผู้ชมครับ ชาวต่างชาติมีความสุขมากครับท่านผู้ชม โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับ ประเทศไทยนะครับคนไทยไม่ทำให้ชาวต่างชาติผิดหวังนะครับผม นี่เพลงมาแล้วครับทุกคนโอ้โหไม่อยากลงจากเรือนะฮะ ยังเต้นกันอยู่ครับนะครับ อะไรจะขนาดนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับเต้นกันยกใหญ่แล้วครับ เต้นกันยกใหญ่นะเรือลำนี้ครับโอ้โห ยังไม่อยากลงจากเรือนะครับ โอ้โหไม่อยากลงจากเรือครับดูดิ โอ้โหท่านผู้ชมครับ อะไรจะขนาดนี้ ฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มทยอยลงมาจากเรือแล้วครับท่านผู้ชม แต่อีกฝั่งข้างบนนะครับไม่ยอมลงครับ
Yes, once again, thank you so much, everyone. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ Thank you so much, everybody. Take care.
โอ้โหท่านผู้ชมครับอะไรจะขนาดนี้ครับ บริการดีแบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวนะครับดูครับ ผู้สูงอายุครับท่านผู้ชมครับนะครับโอ้โห บริการดีมากครับท่านผู้ชม ใครทำใครจะทำได้เหมือนประเทศไทย สุดยอดครับ ผู้ ผู้สูงอายุมาเที่ยวเมืองไทยท่านผู้ชมครับบริการดีมากๆครับ อืม มาแล้วท่านผู้ชมครับ สามร้อยห้าสิบคนนะครับ ดูครับท่านผู้ชมยังไม่อยากลงจากเรือครับ ดูครับโอ้โหฝรั่งยกนิ้วให้เราโอ้โหไม่ไหว สุดยอดครับ ประเทศไทยนะสุดยอดจริงๆการบริการนะครับ ให้การท่องเที่ยวไทยติดอันดับหนึ่งได้ง่ายดูการดูการต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ บริการดีมากๆครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วท่านผู้ชม มีแต่ชาวต่างชาตินะครับผม ชอบ ล่องเรือสำราญนะครับ นะครับพี่ๆดูครับข้างในครับ ข้างในเรือ หรูหรามากครับทุกคน ทุกคนครับ หรูหราสวยงามนะครับข้างล่างก็จะเป็นเรือแอร์นะเป็น ห้องแอร์นะครับผม สำหรับชั้นบนก็ไม่ใช่แอร์นะครับผมเป็นชั้นที่ชมวิวนะครับ โอ้โหทุกคนครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับประเทศอะไรนะมังกลาเทศหรือเปล่าครับ ครับผม อันนี้ ท่องเที่ยวชาวฝรั่งครับผม สุดยอดครับ ถ่ายรูปนะครับ ชาวฝรั่งล้วนๆครับ โอ้โหบางคนนะครับลงมายังมาถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ สุดยอดครับ นะครับพี่ๆครับ หน้าห้าง ไอคอนสยามนะครับผมโอ้โหนะครับผม อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ ชาวแอฟริกานะครับผม ใช่ไหมไม่ใช่ครับผม ชาวอินเดียนะครับผมโอ้โหท่านผู้ชมครับ ชาวอินเดียนะครับชาวผิวดำครับ อินเดียก็มาเที่ยวไทยครับดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ นะครับ ชาวฝรั่งนะครับ โอ้โหมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการท่องเที่ยวไทยครับสุดคึกคักจริงๆ โอ้โหเต็มคาราเบลแล้วครับ ช่วงนี้ครับก็ฝั่งยุโรปนะครับผมปิดเทอมนะครับ ก็จะมี อ่า เด็กเล็กนะผมพาครอบครัวนะครับ พ่อแม่พาครอบครัวพาลูกพา หลานนะครับผมมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับชาวอะไรกับแอฟริกาวะ
ไหน
เมื่อกี้เนี่ย
อินเดียเหรอ
อินเดียเนาะอินเดียเนาะ
อินเดีย ใช่
เราก็ว่าอินเดียแหละ
บังกว่าอินเดีย
เออ อบังหรืออินเดียนะชาวอินเดีย
แต่ว่าแต่พูดบังไม่ได้ <laughs> ชาวอินเดียเรียกชาวอินเดีย
เออชาวอินเดีย โอเคครับท่านผู้ชมมาเมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจมาเมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้าโอ้โหบางกี่แดง อยู่ข้างบนก็เต็มเลยเนาะ
เต็มยังเต็ม
เออดึก เอ้ยจะสี่ทุ่มแล้วมันเต็มเต็มอยู่
สี่ทุ่มแล้วเนี่ย <laughs> ห้าสิบกว่าแล้ว
เออ
เต็มอยู่เลย
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบะเม็ดขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ